ท่อนพันธุ์ที่เกษตรกรจะเลือกใช้ในกรณีที่เราจะพ่นยาคุมนะ เกษตรกรจะต้องเลือกท่อนพันธุ์ที่ไม่แตกตา ถ้าท่อนพันธุ์ที่มีการแตกตาแล้ว ถ้าสมมติว่าเราเอามาปลูก แล้วมีการพ่นยาคุมทับเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดอาการเป็นพิษกับมันสำปะหลังได้นะคะ ใบอาจจะมีอาการไหม้ ตาอาจจะไหม้นะคะ ใบอาจจะเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยไม่แนะนำ เราก็เลยแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยใช้ท่อนพันธุ์ที่ยังไม่แตกตา เพราะว่าในบางพื้นที่อย่างทางอีสาน บางพื้นที่เขาจะนิยมตัดท่อนพันธุ์เสร็จเอาใส่กระสอบ แล้วก็เหมือนแช่น้ำอ่ะ ให้เขาเรียกว่าเป็นการบ่ม
ครับ
แล้วค่อยเอามาปลูก
อา
อันนั้นน่ะคือมันจะเริ่มแตกตาแล้ว
อืม
อันนั้นน่ะอันตราย
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าใช้ท่อนพันธุ์ที่ไม่แตกตาเลยเนี่ยมาปักนะคะ ก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ก็ปลอดภัยแหละ ใช้คำว่าปลอดภัย ทีนี้พอเราปลูกท่อนพันธุ์ไปแล้ว ดินมันมีความชื้น มันเหมาะที่จะปลูก ทีนี้พอดินมีความชื้น เมล็ดวัชพืชมันก็พร้อมที่จะงอกเหมือนกัน
จะงอก
ปลูกได้ก็ต้องรีบพ่น เพราะว่าเราจะพ่นยาก่อนวัชพืชงอกถูกไหมคะ
ครับ
ฉะนั้นเราก็ควรที่จะพ่นหลังจากปลูกไปแล้วไม่เกินสองวัน
ครับ
เพราะว่าถ้ามันแตกตาได้
ครับ
มันโตได้ วัชพืชก็โตได้เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็เลยต้องรีบพ่นก่อนที่วัชพืชจะงอกนะคะ
ครับ
ก็คือไม่เกินสองวันพ่นเลย ก่อนที่เราจะพ่น เราก็จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ก่อนที่เราจะได้สารกำจัดวัชพืชประเภทพ่นก่อนวัชพืชงอกมาใช้ในมันสำปะหลังเนี่ย เราผ่านการทดลองมาแล้วนะคะ เทสมาแล้วว่าพ่นทับท่อนมัน
อืม
มันมีอาการผิดปกติอะไรไหมอะไรเงี้ยนะ อ่ะ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ย อะเซโตคอร์ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะ อะเซโตคอร์ เอสเมทาโลคอร์ ฟูมิออกซาซิน เมทิบิวซิน ไดยูรอน ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นยาที่ใช้ในมันสำปะหลังอยู่แล้วนะคะทีนี้พอมาดูตัวข้างล่าง
ครับ
เราเอามาบวกกัน บวกกันเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ เพราะยาบางตัวยาคุมบางตัวอย่างอะเซโตคอร์เนี่ยค่ะ
อืม
อะเซโตคอร์นี่เก่งในการคุมวัชพืชใบแคบ ที่เป็นใบแคบที่งอกจากเมล็ดนะ
อ๋อ
อะเซโตคอร์เก่งใบแคบ
ครับ
ทีนี้พอมาเจอฟูมิออกซาซินปุ๊บ ฟูมิออกซาซินนี่เขาเก่งใบกว้างเนาะ เมล็ดที่ใบกว้าง
อา
อืม เราก็เลยมองว่า เออ ยามันมีประสิทธิภาพต่างกัน เก่งคนละอย่าง งั้นเอาใบแคบกับใบกว้างมารวมกันสิ แล้วลองพ่นดู อ่ะ หนึ่ง มันไม่เป็นพิษแหละ เห็นเห็นเลย มันโตได้ปกติ แตกใบได้ปกติ ไม่เป็นพิษ ทีนี้เรามาดูประสิทธิภาพ พอมาทำทดสอบใน ในโรงเรือน เราก็เห็นประสิทธิภาพเลยว่า เนี่ย ยาบวก อ่ะ ดูยาบวกทางฝั่งที่เป็นตัวบวกด้าน ด้านริมอะนะคะ เราก็จะเห็นว่าเนี่ย ฟูมิออกซาซิน เห็นนะคะ อะเซโตคอร์บวก เอสเมทาโลคอร์
อื้อฮือ
ฟูมิออกซาซิน บวก เอสเมทาโลคอร์ เห็นไหม เกลี้ยงกิ๊บนะคะ หลุดก็หลุดแค่ต้นสองต้น เมื่อเราเทียบกับตัว
อือฮึ
control ที่ไม่ได้พ่นยาเลย มันพอที่จะมองออกว่าถ้าเราพ่นยากับเราไม่พ่นยาเนี่ย วิธี เอ่อ การจัดการวัชพืชมันจะง่ายขึ้นมากเลยเนาะ อ่ะ มันจะแตกต่างกันด้วยนะคะ อ่ะ ก็เลยอันนี้เอามาให้ดูเพราะว่าเราทดสอบมาแล้วว่ามันปลอดภัยนะคะ ทีนี้จากการทดสอบเนี่ย เราก็ได้ยาที่เป็น อ่า herbicide pre-emergent herbicide ที่สามารถใช้ในมันสำปะหลังได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะลาคอร์ อะเซโตคอร์นะคะ ใช้ได้ปลอดภัย เมทิบิวซิน ใช้ได้ ฟูมิออกซาซิน ไดยูลอน เอสเมทาคอร์ ใช้ได้ แต่อย่างที่เมื่อกี้ให้ดูว่าไดยูลอนเนี่ย ถ้าในกรณีที่เป็นดินทรายจัดนะ ไดยูลอนต้องใช้อัตราต่ำนะ ถ้าใช้อัตราสูงจะเกิด phytotoxic ค่อนข้างรุนแรง ก็คือใบเหลือง
อา
ตัวสีแดงข้างล่าง นั่นก็คือคู่ผสม คู่บวกที่เราทำการทดลองมาแล้ว แล้วก็พบว่าไอ้สามตัวนี้แหละ คือคู่ผสมที่ควบคุมวัชพืชในมันสำปะหลังได้ได้ดีนะคะ ยาวนานถึงประมาณ สอง เดือน บางตัวไปถึง สอง เดือนกว่า แล้วก็ไม่เป็นพิษกับมันสำปะหลังนะคะที่ปลูกแบบมันยังไม่แตกตานะ อ่าอันนี้ก็คือได้ยามาแล้ว
ครับ
ได้ยาพีมาแล้ว คือสามารถเลือกใช้พวกนี้ได้เลยนะคะ ไม่เป็นพิษกับมันสำปะหลังแน่นอน
ครับ ก็คือพ่นทับไปได้เลย อย่างงี้ อย่างที่ ที่น้อง น้องดาวให้ดูในรูป แต่ว่าข้อแม้คือต้องเป็นมันที่ยังไม่แตกตานะ
ใช่
อันนี้บอกทุกคนก่อน
ใช่
ต้องยังไม่แตกตานะ
ใช่
อ่า ถ้าแตกตาแล้วอันตราย มี Toxic
อ่าแตกตามีใบ
ครับ
มันก็จะทำให้เกิดอาการไหม้บ้าง หรือเกิดการเหลืองบ้าง
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ปลอดภัยกับมันสำปะหลัง แต่ถ้าเป็นมันที่ยังไม่แตกตาเนี่ย เราสามารถพ่นทับท่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เกษตรกรก็ไม่แบกถังยาแบบนี้แล้วแหละ อย่างกรณีมันสำปะหลังก็มีรถที่เป็นคานหัวฉีดอะวิ่งเข้าในในร่องมันก็มี ก็คือถ้าสมมติว่าปลูกเสร็จแล้วพ่น ก็คือต้องไม่เกินสองวัน แล้วสารกำจัดวัชพืชที่มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพดีก็ list ตามนี้ได้เลย คู่ผสมบวกที่มีประสิทธิภาพดีนะคะ แล้วก็ใช้แล้วปลอดภัยกับมันสำปะหลังเนี่ยก็คือ หนึ่ง อะเซโตคอร์บวกฟูมิออกซาซิน ตัวที่สอง อะเซโตคอร์บวกเมทิบิวซิน ตัวที่สามก็คือ เอสเมโทลคอร์บวกกับฟูมิออกซาซิน สามตัวนี้มีประสิทธิภาพในการควบคุมวัชพืชที่งอกจากเมล็ดนะคะ ในมันสำปะหลังได้ค่อนข้างดีค่ะ ไม่ค่อนข้างแหละ ได้ดีเลยแหละ
ดีเลยใช่ไหม?